ทุกคนเคยเจอคำถามอะไรจากลูกค้าบ้าง ส่วนเราอะนะ เคยเจอคำถามที่ว่า เคยมีคนบอกไหมว่าที่ร้านน่ะทำแพง เราก็บอกไปว่า มี เยอะแยะเลย แล้วจะให้เราทำไงอะ ใช่ไหม เราเป็นเจ้าของร้านนะ เราเป็นคนลงทุน เราเป็นคนลงแรง จะให้ลูกค้ามากำหนดราคาให้เราได้ยังไง มันไม่ใช่ เราต้องเป็นคนกำหนดราคาเอง เพราะเรารู้ว่ามันไม่ได้สบายเลยนะ อาชีพช่างทำเล็บอะ มันมีการลงทุนหลายๆอย่าง ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่ามันไม่น้อยเลยนะ ไหนจะค่าเสื่อมร่างกายเราอีก แต่เราก็ไม่สามารถอธิบายทุกอย่างให้กับทุกคนได้เข้าใจได้ สิ่งที่เราทำได้คือ การให้บริการ ให้บริการลูกค้าที่เข้ามา แล้วได้รับการบริการที่แตกต่าง แตกต่างจากร้านอื่น ที่เขาเคยไปทำมาแน่นอน อันนี้เรากล้ารับประกันเลย ร้านของเราอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ อำเภอเล็กๆ ติดชายแดนเลยนะทุกคน มีแต่ชาวบ้านชาวสวน แต่เราบอกเลยว่าลูกค้ากลุ่มนี้คุณภาพมาก